ก็ขอสวัสดีพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนเนาะจ้า มื้อนี้ก็อยู่กับสาวเอฟคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็ เอ่อ มาขายไม้ยูคาเนาะจ้า ไม้ยูคาอยู่นาเจ้าของนี่ล่ะจ้า เพิ่นตัดเองเนาะจ้ะพี่น้อง ซุเทื่อก็สิเหมาเนาะจ้า ให้คนไปเหมาเนาะจ้า รับซื้อก็ เราก็ขายให้เพิ่นมาเหมาเอาเลยจ้า เราบ่ได้ตัดยากหั้นนะ แต่ว่าปีนี้มันบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยพ่อเพิ่นก็เลยตัดเอาเองเนาะจ้ะ ก็ตัดนำยูคานำข้างทางเนาะจ้ะ บ่ว่าสิเป็นต้นน้อยต้นใหญ่ก็ปะปนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็รับซื้อในราคาเดียวกันคือเก่าเนาะจ้ะ ก็เราก็สิมาอัปเดตราคากันเนาะจ้ะ ว่าเบิดรถนี้มันสิได้ อ่า จักตันเนาะ แล้วก็ได้จักบาทเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็ตัดมาขายรถเดียวเนาะจ้ะ อ่า มันมีบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ขายไปล่ะจ้ะ แต่ว่ามันก็ได้ขายทุกปีเนาะอยู่เนาะ ยูคาก็ได้ ปลูกถิ้มไว้นำข้างทางนำ อ่า ไร่นำนาไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง หม้องนี้โป่งหม้องนี้ตัดไปเนาะจ้ะ ก็เป็นพืชหมุนเวียนไปเนาะจ้ะ ตัดออกแล้วมันก็โป่งขึ้นใหม่เนาะจ้ะ นี่สมัยนี้ก็ทันสมัยคักจ้า ใช้รถคีบเอา คนบ่ได้มาแบกมาหามคือเก่า เอามาขายก็แป๊บเดียวเนาะจ้ะ เพิ่นก็สิ เอ่อ ลงเอาออกจากรถเนาะจ้ะ แป๊บเดียวก็เบิดแล้ว พ่อเลาก็ไปช่วยจัดเนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อว่าให้มันคีบง่ายเนาะจ้ะ ใช้รถคีบเอาเลย บ่ได้มีคนงานเนาะจ้ะ เพิ่นบ่มีคนงานเนาะ เพิ่นก็เทิงสั่งเองเนาะจ้ะ แล้วก็มาขับรถคีบเองเนาะจ้ะ อำนวยความสะดวกให้เพิ่น นี่ล่ะจ้าเกษตรกรเราก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปจ้า ปลูกนั่นปลูกนี่ อันใดพอปลูกได้ก็ปลูกเบิดซุอย่างซุแนวนั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดไปเนาะจ้า ชีวิตเกษตรกรเราก็เมื่อยแหน่ แต่ว่าก็มีความสุขอยู่พี่น้อง เอ่อ เบิดรถนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ได้อยู่หนึ่งพันเจ็ดร้อยกิโลเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้อยู่ราคาหนึ่งพันหกร้อยห้าบาทเนาะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้า